กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซองสะนี้ป่า <coughs> บรรยากาศยามถึงเที่ยงพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้มาหน้าแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ๋ย เพื่อมากกะโอ้ยเกิดเหตุการณ์ เกิดเหตุการณ์พี่น้องเอ๋ย ตีสนี่มาซ่านเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดพี่น้องเอ๋ย
มาคิดว่าสนี่อยากมากินเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> น้องนัดนั่นคิดว่าสนี่น่ะสิมากินเลยที่จริงน่ะบ่ฮู้ว่าสนี่เป็นหยังแน่พี่น้องเอ้ยเผื่อสิได้มาฮอดพี่
สบายดีพี่น้อง ร้อย ปลาไปใบกุ้งไป
ฮอดทางเข้าฮอดทางเข้าบ้านอันบ้านแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องตีรถก็จืดเฮ้อ
ร้อยร้อย ถ่ายทั้งนี้
เลี้ยวเบิ่งผาแป ขี่รถไปหาสร้างอีกกลับออกไปขี่รถไปหาสร้าง
บอบอแม่น
สร้างเพราะว่าอันตีรถเจ้าน่ะไปเหยียบเหล็กตะปูว่าซั่น เหยียบเหล็กตะปูนะเขาเจ้าบ่เปลี่ยนเนี่ยบ่ได้ว่าซั่นจกบ่เงินมันสิพออยู่บ่ถามตีรถนะเขาเจ้าว่าเท่าไรว่าซั่น เขาเจ้าบอกโอ้ยเงินพออยู่เอาเขาเจ้ากับแป้งใส่ตีนรถตีนยางให้อีกพี่น้องเอ้ยเผื่อมากเขาแม่นว่ามันหัวอีกบาดนี่บ่มีเงินแล้วบาด โพดโพ ว่าไก่หน้าแม่น้องแกบุมก็ได้
ชมชม โอ้ไปเห็ดมาทางก็ไล่ก้นเลย
ฮ่า
<laughs>
พี่น้องยังขมุกขโมยพี่น้องเลยหัวจักปี้จักต้ม
สบายดีป้าลุง
ว่าจักปิ้งจักต้มว่าซะ
ปาน
ฮะอิหยังนะ ซุ้มยัง อ่าซุ้มหมอผดหลวงๆพี่น้องเอ๋ยทั้งปิ้ง
ทั้งปิ้งทั้งจุ่มบ่
ทั้งปิ้งทั้งย่าง ป้าพี่น้อง ทั้งปิ้งทั้งย่าง โอ้มันบ่แม่นอันเดียวกันบ่เนาะปิ้งกับย่างพี่น้อง
ทั้งปิ้งทั้งต้มเนาะ
ทั้งปิ้งทั้งต้ม น้องเก็บบุ้มกับคุมงาน
เฮ้ย
ป้าพี่น้องเลี้ยวไปทางไหนกับเขาหน้าเพิ่นซะมางามแท้เฮ้ยหน้าที่โต๊ะสิหวานเอาเขาหน้าโตนั่น สุดยอดเลยโต๊ะที่หวานนี่ห้องแอกๆอยู่พี่น้องเอ้ย เอาละจ้าโอ้น้องนัดซุกอีแล้วตัวนี้คือบอกเอาจานมาใส่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่กูจะไปใส่
ซุกแล้วแหละ เฮ้ยระวังอันโต๊ะขโมยเด้อนี่โต๊ะขโมยนี่จอบอยู่
เอ๊ะ
<laughs> โต๊ะขโมยค่ะ
มาไป
ป้าตัวพี่น้องลงน้ำจักคนอ่ะนะ สองสี่หก เจ็ด ลงน้ำอยู่เจ็ดคนพี่น้องเอ้ยป้าตัวหมู่หมู่ของงานพ่อน้องแก้มบุ๋มอะไรพี่น้อง เพราะว่าซุมเฮาส่วนพ่อน้องแก้มบุ๋มเมื่อวานนี่เนาะ ส่วนเพิ่นว่าเออป่าไปกินปลาพายเจ้าเนาะว่ะอยากให้เพิ่นมีรอยยิ้มรอยหัวนำนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยมื้อนี้เพิ่นมาแต่เช้าเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวยาม
โอ้ยหนาวเว้ย
สองตัวในซ้ายตัวหนึ่งเขาจะเอาต้มมันนะตัวใหญ่ๆน่ะ
เที่ยง
เออตัวหนึ่งนี่
วันนี้หนาวกับพี่
ฮัลโหล
ชาวบ้านเอาไปใส่ของเรา นี่ นี่ผมก็จะว่าเรื่องว่าจะตึกน้ำกัน เรื่องกาแฟมันเลย
สวัสดีป่าลุง
มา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 
กำลังปิ้งปลาป่าลุง
ไปนี่สั่ง เอาสาระมาหัวดีจิกมึงเอาได้จิก
ไป โอ้ยกับเจ้ามือแรกเจ้าประมาณนั้นกับเจ้าไม่ได้เอาเอากับเจ้าของ
อืม
มามามากินข้าวนะ
มันร่วมแล้ว
มา
เอิ๊กเอิ๊ก มาเล่นจันมากว่าแล้วขึ้นที่นี่ยังอยู่บ่ ฮะ
มาแกกินมัน
ยังบ่
ยังอยู่ดอกยังอยู่ดอก
น้าปลูกเครือใหม่
เอาขึ้นมาพี่
กากมันเลยนะ
เอาให้บอยบ่
บอ
ฮะ
มาบวกนี่ มาสดๆเลย
จะเห็ดมั้งเลย
มา เฮ้ยมานั่งเพื่อ
จะเห็ดยัง
แล้วท่านี่บ่ปาน เอออยู่คลองเขา
ของเต็มของ
ปลาเน้นน้ำเขานั่นดิตัวใหญ่เขาได้กับปลามือจ้าง
อีมานั่งสินะ
นี่
ไปกินค่ะไปกิน
นี่เพ่เขาทำ
เดี๋ยวเราเก็บตรงไปทุกเอาให้มันกันนะหนูเนาะ
เดี๋ยวไปเก็บเอากัน ไปเก็บเอา
ไก่พวกน่ะ
แซ่บน้องเลย
เจ้าบ่ได้ขั้นสมบ่
เขาสิคัน
ต้มอย่างเดียว
ไม่ไปค่ายเขาจะต้มอย่างนี้พอ
พอทั้งเรื่องเลย
อันว่า
เราต้มมันจะต้มค่ะ
เงินมันโปเลย
ต้ม
เอายิบไปนะ
แซ่บแซ่บ
เขาเป็นอะไรนะ เขามาอุ่นเขาเย็นตลอดนะ
เฮ็ดนะเหรอมา
ต้องซื้อ
บ่ เขาบอกว่าอย่าเข้าเขา เขา
สบายดีปะลุง
เอา
ป่าลุง
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวยังปีลงมา
มาเด้อกินง่ายเด้อกินข้าวป่าเนี่ยสิกินเป็น
กินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้ อ
กับ
กิน
สมง
ป่าน้ำ
กินกิน
วันนี้จอยเด้อ
กินเลยปลาเฮากับปิ้งปิ้งอีกแล้ว
วันนี้จอยหนาว
อืม
นี่หนาว
เพราะสดแล้วมัน
พอสดแล้วพ่อ จากแรกแล้วปลาโต ลงไปจักหน่อยเพราะว่าเย็นเย็นแห้งน้องเขีย
นับเข้ามา อืม พวกนั้นเขาเจ้ากินแล้วเขายังสิติดบ่
วางบ่วงแม่บ่วงออกไป
จะได้มากินแรง
โทรศัพท์เป็นหนูจะค่ะ
มาพี่มันอยากตายเลย
มันจะค่ะมัน
หูเบิด
เดี๋ยวได้นะเป็นได้หนาขนาดเป็นให้เป็นจ่ายค่ะ
มาเจอสเตอร์แห่งชีวิตบนทาง
ทั้งปิ้งทั้งกินปลาลูกปลากะ
ยังคือข้าวที่บ้านนั่นเอง
สองปิ้งปลาลูก
ไม่ต้องเอาข้างนอก
เราก็ปิ้งปิ้งตัวหนึ่งปลาลูก
มันจะตีน้องไทยค่ะ ทุกเอสที่เจ้าใส่จะกินแบบ
ไข่มันก็อยากมอดแล้วเนาะปลาลุงตัวนี้
เก้าสิบ อย่างเนาะ
กินแบบกินกินขนาดอื่น
คือชมพูมาบุญมีพระองค์ปลาลุง
เอาอ่ะ
เอ๊ะมาไปเลย
เด้อมากินปิ้งปลากันเด้อปลาลุง
เอาอ่ะสามกินแบบคือกัน เอาของกันเข้า
แซ่บปลาลุง
เนื้อทางทางเขากันลงทาง
ทั้งเพื่อนทั้งดินแม่นเบิดย่างไปผม
เนื้อใส่
เรื่องไป
มันนายดอนเลย
กำลังหลงด้วย
ดินแถวทางบางอันบางเจ้าแป้งรถกับดินเขาแบบนั้น เขามาเช่าอยู่จ้ะ เขาเห็นแล้วบ่อนหนองป่าเช็ด
ฟังก่อนพี่น้อง
โอ้ย
เป็ดน้อง
เออเฮือนลังหลุมตัวนั้นนะ
แก้วกับแบ่งเขาเจ้าเกิมหนึ่งนะบอก
อืม
เขาขายล้านหนึ่ง
อืม
เขาซื้อแล้ว
อืม
มันเดินนะบ่ล้านหนึ่ง
ที่ว่าเขาจะคูนดินเรียบร้อยนะ
มันเดือนมาก่อน
บอก ห้างมันแถวข้าเจ้าแป้งรถนะแม่นบ่เหรอ
โอ้
ฟังข้างมันเนาะ
อืม
อืม
เขาซื้อดินตะป้านเลย
อืม
อืม
มันจะเป็นยังยัง อันนี้พอมาถึงธรรมทานก็แค่นั้นก็จบเลย
มันก็ย่ามาต่อวังตะปองนั่น
มันสิยาก
ไปมาหน่ะแม่ล่าแล้ว
มาบอกกิน
นี่ไปเลย แซ่บแซ่บกินข้าวปลามันแซ่บ
เราละหมักเนาะ
ของกันเด้อพี่น้อง
ใส่ลูกละ สมเว้ย
แซ่บแซ่บ
กำลังจะมาได้สมกันในข้าง
หมดแดงด้วย
มันยังบ่สมพอ
อืม
เออก็หมวกนี่ห้างนะ
ตอนนี้ยังสมนะคะว่ะ
อ่า
นี่เลยเราเกิดเอาห้างเมื่อกี้นี่ห้างมันใหญ่
บ่สมบ่พอจะว่ะ
เท่ากับว่าผสม
อืมน้องหน่อยเก็บผักสองผักมา
เรื่องก่อนนะลูก
อืม
ถ้าเพื่อนเพิ่นรู้ละ
อืม ตัดสินใจลงมือเลย ลงมือเองเลย เป็นสั่งเองเลย
เดี๋ยวจบแล้วกันเนาะ
อันนี้ก็มีไพ่อยู่กัน
ไม่ใส่
ใช่เป็นห้องเก่า
ดูแล้ว
ไว้คือมาเห็นกัน
เดี๋ยวไพ่มาใส่กันปะลุง
แล้วจีนหมื่นห้าว่ะ
น้ำซุป
ได้ละ เราเห็นไปแล้ว
คนจอยก็หิวข้าวแห้ง
เออเราเล่ามาพิการแล้วได้หมื่นสี่
อืม
มันใครบอกจะดำมันใคร
เราไปทำไม่ได้ ต้องมาทำแต่ของหลุดนะ
มันไปว่าครับอัน มา
เอาสิงมหอยเลยในใช้สัญญาณ
จากมาโหลทางปลาคลีมันคือกายนี่โต ไปถ่ายรูปมันก็คือ เอามา ไปถ่ายนี่
ไปลุง ไปไป
อยากกินเอาถ่ายเอาเอาไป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 กินเออ
ไป ว่าเราไปยังเราแดดนั่น ไป
บอ มันตั้งเวลาบ่ดี นะ
จะแนะนำ
พี่น้อง หลังจากกินอิ่มแล้วกินอิ่มแล้วก็พากันมานั่ง
กินอิ่มแล้วก็นั่งลิ้นมาเนี่ย
แบบว่า
นั่งซุ่มกะหลินพี่น้องเลย
ท้องอิ่ม คนตากันยังก็อันยังก็
น้ำตาหย่อน
อิ่มอิ่มอิ่มแล้วก็
น้ำตาหย่อนน้ำตายาน
นางตาหย่อนตายาน
<laughs>
กำลังนั่งคุยกันเลยค่ะ
บ่อิ่มนะได้
บรรยากาศ
พักเป็นจม
บรรยากาศต้นหมวกพี่น้องเอ้ย ลมฮ้อนนี่ มีค่ะตอนนี้ลมเย็นมากสวยสวยพี่น้องเอ้ยพี่ตาอยากนอนเวน อยู่หน้าแม่น้องแก้มบุ๋ม
ถ้าแม่นมีเตียงเลยเนาะ
นี่ สิ่งที่สลองพี่น้องเอ้ยนาทีเด้อข้าเจ้าน่ะไปกินไปกินปลาเนาะข้าเจ้าต้องมีอัน
คือ น้ำเป๊ปซี่
เสือหัวขาดพี่น้องสำหรับเฮาสำหรับเฮาอันนี้เนาะสำหรับเฮาเนาะ
มีแป๊บซี่จ้าแป๊บหนึ่งจ้า
นี่เป๊ปซี่กำลังเดินทางโอ้ ซื้อน้ำแว่นเผ็ดมากินนี่ ใครอยากจะกินนะจ้าหอมๆอร่อยอร่อยแซ่บๆ
อิ่มคักอิ่มแน่พี่น้องเอ้ย
แม่
อืมปีหนึ่งปีละครั้งเนาะ
ปีกายเนี่ยมาตั้งแต่ปีกายเนี่ยเนาะน้องอ่ะแม่
แม่
กินหอดปีนี้เนาะอาจจะได้มาอีกรอบหนึง บัดนี้ช่องซ้ายสิเกี่ยวข้าวหน้าแซงนางผมไปจัก
ป้าจิตเงาะได้เนาะเฮ้ย
เกี่ยวข้าวกับบริเวณว่ามาเกี่ยวข้าวเด้อแม่น้องแกมบุ๋ม จะคิดไปเลิกลาย
มาถ่ายคลิปแล้วก็เมื่อ
มากินปลาอิ่มแล้วก็เมื่อแล้ว
บ่
เกี่ยวข้าวย่ามมันเดือนหาโอ้ยไม่ไหว
ง่ายบ่ไว้ได้ มันแดดเนาะพี่น้องบ่ตีเลย
เดือนหามีแต่ไปหลินสงกรานต์โป๊ะน้ำอย่างเดียว
มันสงัดแบบนี้ป้าหนาไม่น้องแกบุ้มสำสีเขียว
เออว่าน้ำสื่อนะ
หน้าเฮาดำๆนี่ยันเป็นก้นขี้ถ่านไผ่เป็นก้นหมอหนึ่ง
แม่นแดดบ้านเฮามันอะลีโลได้มัน
เป็นก้นหมอหนึ่งตอนนี้ก็ยังสิเป็นก้นหมอหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
อากาศมันแดดเนาะมันแดดแล้วแบบว่าแดดมันเผาอันนี้
แม่น
บ่อันปีนี้เฮาสิได้หลินสงสงกรานต์อยู่บ่เนาะเฮ้ยมันปิ้งมันใหม่แล้วบ่ฮะ
ยังยัง เบิ่ง
ยังปิ้งต่ออยู่สงสัยปิ้งนี่สิเอามากินอยู่เฮือนพี่น้อง
อืม
สิมาผากน้องอเนยก่อน
กินปลาขาวเนาะ
แม่น
ได้ยินว่าอันนี้ก็อยากมาว่ะแต่ว่า
คือบอลานมาแน่
หาย โอ้ยกันมากก็จักสิเอากันอยู่ในใจ โดดกระตีนแปรก็สิหายลาดก็ถึกไปจ้ะ
อืม อืม
แดดก็แดด
เด้อพี่น้อง เฮาน่ะคันแม่นเฮาทาซะนี่น่ะคือเที่ยงพี่น้องเอ้ย
แม
พอดีแก
เพราะ
่
ปิงปลา
ว่านางน่ะ ศีรษะเนี่ยเฮาเลยวุ่นมากันไปเลยคือไปโลดเฮาที่แต่ว่าพอยายจ้อยเนาะเป็นคนนำหนานะพี่น้อง
แบบว่าสนี่นะสิเป็นแบบว่า แบบ ได้ไม่ใช่จืดมาโดยตามตรงเลยพี่น้องเอ้ยคันว่าไปนี่
อืม
เพื่อสิไป แต่ก็เพื่อสิมาจักมันเป็นอะไรคือว่าผ้าอยู่มันหักบ่ไปมันหักบ่ติงประมาณนี้นะพี่น้องจักผ้าได้ไดบ่จัก แล้วน้องนัดก็เลยกับพ่อใหญ่จ่อยมาจนปิ้งปลากับซุกแล้วไปตึก ไปตึกมาก็มาปิ้ง
เฮาแล้วว่าโอ้ยว่ะ
จนได้กินข้าวเที่ยง
คือเพิ่นก็สิเปลี่ยนใจแบบยันไปทางอื่นแล้วอ่ะโทรนำกับมิดซ้อยม้อยข้าวหนึ่งส่งเสียงมาว่าตีรถกระแตกว่าซั่นเปลี่ยนทั้งในทั้งนอกเลยว่าซั่น
โอ้ ยเนาะ เปลี่ยนไปทางในทางนอกครับกินแล้วเขาก็สิหาหม่องหนังนอน
พ่อใหญ่จ่อยพ่อใหญ่จ่อยนะหัวหัวยุ่มยุ่มได้ตีรถใหม่
นอนแล้วนะ แมน
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องสินอนเย็นกว่าจักบาท
นอนเย็น
กินอิ่มแล้วมาหักไล่นี่เลยได้อ
แม่
พี่น้องเอ้ย
เออว่าแท้ก็ บ่ได้มานั่งห่มแล้วก็นั่งเบิ่งบรรยากาศแบบนี้ตั้งนานเลยเนาะ
แม่
มีแต่อยู่เฮือนก็ มันก็เดิมๆเนาะ
เนาะน้องคำจะว่าว่าโอ้ยว่าซั่น
ไปนำ
อยากไปนำเด้ ว่าซั่นยากเนาะไอคิว
ของไอคิวก็เริ่มจือคน
ไอคิวนั่นได้สี่เดือน แค่ยาเมื่อเช้าเลยกุมกินยาห้องอยู่อากอากอากแม่น้องอันนี้ปั๊มทั้งปากเพิ่นเพิ่นดิ้นว่าซั่นห้องอากอาก
อืม เออนะ
บัดนี้
ป้าคือแขไว้
บัดนี้แล้วแม่ใหญ่อุ้มบัดนี้
เออ
เห็นเฮาย่างผ่าน เบ้ให้ปิสิปิสิอยู่อยากไปนำเฮา
เออ
อืม
บัดพอเฮาอุ้มบัดยิ้ม
เออ
บัดพอหายแม่ใหญ่จืดนี่เฮาว่าบ๊ายบายคิวหายต่ออีแม่หัวอะไรแม่
เออเฮ้ยมันสิบติดตัวสบะ
ผู้ใดสิโทรเขาโทรออกก็คือสิบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยลิ้น
ติด
สัญญาณ
ยังบ่ได้เลยนี่นะตัด
ไม่มี
สัญญาณบ่มี
ต่อคลิปไว้ซื่อๆ
เลยจ้า
สัญญาณบ่มี
ยามหน่อไม้ก็หาหน่อไม้
แต่ว่า มันบ่สะดวกสบายคือสัญญาณบ่มีตัวนี้แหละ ท่านข่าวมานี่ปุ๊บนี่คือสำตาบอดเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้รู้จักหยังเลยคันบ่ออกไปจากนี่จังสิได้มีแบบสัญญาณคือประมาณจักหน่อยเนาะ มียายจื้นก็อยากมานํอยู่หากบ่มีไผอยู่เฮือนมัน เพราะว่าแม่น้องอันเนยก็บ่อยู่ อยู่แต่น้องคำผู้เดียวเพิ่นก็เลยบ่มา อีกอย่างรถก็บ่มีมาแหละ เฮาก็ขี่นั่งกับน้องกิ๊กกี้
อืม
พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพี่น้อง ว้าวลายใจห่างพี่น้องเอ้ยคันมันได้มาพร้อมกันก็อุ้ย อุ้ยซิ่งกันว้าวอีกพี่น้องเอ้ย
ขอโทษขออภัยพี่
สบายดีพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ
แม่น้องแก้มบุ๋มนี่สงสัยอิ่มหลายลุกบ่ได้
อิ่มแห้ง อิ่มแห้งพี่น้อง ไอ้คอนอน